สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกระแสซีรีส์เกาหลีอย่าง itaewon class กำลังมาแรงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพามาทำซุนดูบูจิแก หรือว่าซุปเต้าหู้อ่อนของร้านทันบัมนั่นเองนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยก็คือหมูสับ หอมใหญ่สับ ส่วนต้นหอมถ้ามีต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะใช้ต้นหอมญี่ปุ่น แต่ถ้าไม่มีสามารถใช้ต้นหอมไทยได้ สับแบ่งเป็นสองแบบนะคะ แบบหยาบแล้วก็แบบละเอียดนะคะ ส่วนพริกป่นถ้าเกิดว่ามีของพริกป่นเกาหลีก็ใช้พริกป่นเกาหลีได้เลย แต่ถ้าไม่มีสามารถใช้พริกป่นไทยได้นะคะ ไข่ไก่ พริกไทย ซอสถั่วเหลือง เกลือน้ำมันงา น้ำตาลทรายแดง กระเทียมสับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือเต้าหู้อ่อนค่ะนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็เตรียมกระทะวอร์มกระทะให้อุ่นๆนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชช้อนหนึ่งนะคะ น้ำมันงาอีกช้อนหนึ่ง อันนี้ใส่ปนกันไปเลยนะคะ ตามด้วยหมูสับ จุดนี้ผัดปนไปกับต้นหอมที่เราซอยไว้หยาบๆนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าที่มีต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยใช้ในช่วงนี้เลยนะคะ ผัดจนหอมเลยค่ะ จะได้กลิ่นหอมของน้ำมันงาลอยขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆพอใกล้สุกนะคะ ให้ใส่หัวหอมใหญ่ซอยนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับ จากนั้นตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ พอเริ่มสุกเข้ากันแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาใส่ พริกป่น อันนี้จะเป็นพริกป่นเกาหลีนะคะ แต่ก็ถ้าไม่มีเนี่ยสามารถใช้เป็นพริกป่นไทย แบบละเอียดได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก น้ำตาลทรายแดงค่ะ ผัดจนหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วปิดท้ายด้วยซอสปรุงรสค่ะ ซอสถั่วเหลืองนั่นแหละ ตรงนี้เราก็จะได้เครื่องแกงของซุนดูบูจิแกแล้วนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ผัดเครื่องแกงของซุนดูบูจิแกเสร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีหม้อเกาหลีเนี่ย เราจะเทเครื่องแกงใส่หม้อไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเนี่ย เราก็สามารถเติมน้ำลงไปในนี้ได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ รอให้เดือด พอเริ่มเดือดนะคะ ก็เอาเต้าหู้อ่อน หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เทใส่ได้เลยค่ะ โรยพริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดก็จะตอกไข่ใส่ลงไป ส่วนใหญ่แล้วเกาหลีเนี่ยเขาจะทานไข่ไม่สุกนะคะ พอน้ำเดือดปุ๊บเนี่ยเราใส่ไข่แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตอกไข่ลงไป หลังจากนั้นก็โรยต้นหอมสับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซุนดูบูชิแก ซุปเต้าหู้อ่อนเกาหลีสูตรทันบัมค่ะ